ยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชานิรบไม่ และธรรม เป็นธรรมะ
วันนี้ เป็นวันดี ของชาวไทยของพวกเรา นักเรียนจะสังเกตว่า คุณครูของพวกเราวันนี้ ได้แต่งกาย สีเหลือง สีเหลืองนั้น เป็นสีสัญลักษณ์แห่งพระองค์ท่าน
โรงเรียนบ้านสังข์ทอง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต สาม ตั้งอยู่ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนบ้านสังข์ทอง เป็นแหล่งบริการการศึกษาของนักเรียน และการเรียนรู้ของชุมชน มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษามีจำนวน สิบเอ็ด คน
โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนซึ่งได้รับการ ไว้วางใจและมอบหมายให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ ดังเช่น เป็นโรงเรียนนำร่องในการจัดการเรียนการสอนแบบ บี บี แอน หรือ Brain Based Learning เพื่อเป็นการพัฒนา สมอง พัฒนา ร่างกายของนักเรียนให้พร้อมที่จะเรียน เป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็น โอ เน็ต เอ็น ที สูงกว่าระดับเขต นอกจากนี้ สิ่งสำคัญโรงเรียนยังได้รับความร่วมมือ จาก บ้านวัด และชุมชน ได้รับการ ส่งเสริม สนับสนุนด้านทรัพยากร ในการจัดการศึกษาประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารหลังใหม่ มูลค่า หนึ่งล้าน ห้าแสนบาท สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลิตผล ที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนบ้านสังทองแห่งนี้
การบริหารงานของโรงเรียนบ้านสังทองให้ความสำคัญกับการศึกษาการเรียนรู้ ควบคู่กับการพัฒนาคุณธรรม ตามระบบการศึกษายุคใหม่ จัดรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย สานสัมพันธ์อย่างมีส่วนร่วมกับชุมชน และสนับสนุนให้มีการจัดตั้งแหล่งเรียนรู้ คือห้องสมุดขึ้นในโรงเรียน
ห้องสมุดจะเป็นหลักสำคัญในการส่งเสริมนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้กับเด็กนักเรียน โดยนักเรียนสามารถ ค้นคว้าหาความรู้ ซึ่งเป็นแหล่งสรรพวิทยาด้านต่างๆ เรามีวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต ไวไฟ สอดคล้อง กับความต้องการของนักเรียน นอกจากนั้น เรายังสามารถให้บริการชุมชนในเขตบริการได้ สามารถเข้ามาค้นคว้าหาความรู้ ในห้องสมุดแห่งนี้ ได้อีก
และด้วยความมุ่งมั่นเพื่อให้ห้องสมุดโรงเรียนบ้านสังทองได้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดี มีบรรยากาศสำหรับการเรียนรู้ของนักเรียน ตลอดจนเป็นแหล่งการเรียนรู้สำหรับชุมชนบ้านสังทองและชุมชนโดยรอบ จึงได้ขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามในการจัดระบบห้องสมุดให้กับโรงเรียน ซึ่งเป็นหนึ่งในพันธกิจของมหาวิทยาลัยเพื่อให้ชุมชนและสังคมสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน สำนักวิทยาบริการในฐานะเป็นหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญในการดำเนินงานห้องสมุดของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จึงได้ดำเนินการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการดำเนินงานห้องสมุดให้กับครูผู้รับผิดชอบห้องสมุดโรงเรียน โดยช่วยจัดระบบห้องสมุด ในการจัดเก็บ สืบค้น และการยืมคืนด้วยระบบอัตโนมัติที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการจัดภูมิทัศน์ห้องสมุดให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเข้ามาศึกษา ค้นคว้า และเรียนรู้
ห้องสมุด ของโรงเรียนบ้านสังทอง ได้สำเร็จเรียบร้อย ลุล่วงไปด้วยดี กับผมในนามโรงเรียนบ้านสังทอง ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ท่านผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตลอดจนท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี ท่านแขกผู้มีเกียรติที่ได้ร่วมสรรสร้างได้ร่วมจัดตั้งห้องสมุดแห่งนี้จนสำเร็จขอกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ครับ
โรงเรียนบ้านสังทองได้ยกระดับห้องสมุดให้เป็นห้องสมุดอัตโนมัติที่เป็นมาตรฐาน พร้อมที่จะเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาเสมอภาค เท่าเทียมกันอย่างมีคุณภาพ เต็มตามศักยภาพ สืบไป